ฟื้นฟูบำรุงไตได้ด้วยสมุนไพรมาโนช ไตเสื่อม ไตวาย ไตเรื้อรัง ต่อมลูกหมากโต ปัสสาวะบ่อย ติดขัด สีเข้ม ปวดหลังปวดเอว นิ่วในไต ปัสสาวะมีกลิ่นมีฟอง เกาต์ปวดตามข้อ ทานยาประจำเยอะต้องการบำรุงไต ตัวนี้ทานง่ายนะคะ ปลอดภัยมี ออ ยอ ไม่เป็นโรคก็ทานได้ค่ะ การันตีผลลัพธ์ท้าให้ลองทาน รีวิวจากผู้ทานจริงเป็นจำนวนมาก ทานแล้วเห็นผล รับประกันความพึงพอใจ เพราะลูกค้าทานจริงเห็นผลบอกต่อเป็นจำนวนมาก ท้าพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวเอง ตัวนี้ไม่ผ่านกระบวนการสารเคมีนะคะ สมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูบำรุงไตได้